สวัสดีครับ ผมวิชาญสุมาลีจากช่อง Wichan Photo ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสนุกกับการถ่ายภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพ หรือคนที่ถูกถ่าย หลังจากที่ผมพาเพื่อนๆฝึกรีทัชรูปภาพในสตูดิโอเกือบ 7-8 คลิปนะครับ ตอนนี้เราได้โอกาสกลับออกมาลุยข้างนอกกันอีกแล้ว ผมพาเพื่อนๆมา เที่ยวในพื้นที่ชนบทครับ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง สมัยผมเป็นเด็กเนี่ย ผมเคยเป็นเด็กเลี้ยงควายนะครับ เคยเลี้ยงควาย เคยใช้ชีวิตในท้องทุ่ง มันเป็นอะไรที่สนุกสนานมากๆเลย แต่พอผมโตขึ้นเนี่ยนะครับ ควายมันก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ ผมอธิบายนิดนึง ก็คือในชนบทอีสานเนี่ย ที่จังหวัดมหาสารคามบ้านผมเนี่ย มันจะแบ่งพื้นที่ออกเป็น2โซน โซนหนึ่งก็คือเขาเรียกว่านาทาม บ้านทาม บ้านทามเนี่ยก็คือบ้านที่เป็นที่ลุ่ม ทำนาปลัง น้ำท่วมบ่อย สมัยก่อนนี่ก็เลี้ยงควาย ทำนาปลัง ทำนาปี แต่ต่อมาเนี่ยพอ การเกษตรมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เทคโนโลยีก็เข้ามาแทน ปรากฏว่าควายเนี่ยมันไถนาไม่ได้ เพราะว่านามันดินมันหล่มจัดนะครับ แรงควายเนี่ยมันไถไม่พอ ชาวบ้านก็ทยอยขายทิ้งไป ขายทิ้งไป สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยพ่อผมก็ขายทิ้งเหมือนกัน ควายน่าจะประมาณ 6-7 ตัว แลกรถไถยังต้องเติมเงินอีก 2-3 หมื่น ถึงจะได้รถไถแทรกเตอร์เดินตามมาคันหนึ่ง ทุกวันนี้ที่นาบ้านทามเนี่ยแถวแถวโซนที่ผมอยู่นะครับ อำเภอที่ผมอยู่เนี่ยไม่เหลือละควายนี่ตัวหนึ่งก็ไม่เห็นเลยไม่มีเลย แต่ว่า พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เขาเรียกว่าบ้านโคก บ้านโคกก็คือที่ดอนที่ที่เป็นที่สูงทำนาปลังไม่ได้ เขาก็จะทำไร่มันไร่อ้อย เป็นอาชีพหลักนะครับ แล้วก็ทำนาบ้างเป็นเสริม เพราะว่ามันเป็นดินทรายซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่ง โซนนี้เขาก็ยังพอมีพื้นที่สำหรับทำปศุสัตว์ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ เขาก็ใช้แทรกเตอร์กันหมดแล้วนะครับ แทบไม่มีใครเอาควายไปไถนา แต่ที่มันแปลกก็คือ เวลาผมขี่รถออกสำรวจพื้นที่ไปท่องเที่ยวหาที่ถ่ายรูป ผมยังเห็นฝูงควายอยู่แถวบ้านโคกนี่เยอะมาก บางทีผมเห็นบางฝูงนี่เป็นร้อยเลย ผมก็เลยตัดสินใจวันนี้ออกพาเพื่อนๆมาลุยตามหาฝูงควาย เพื่อที่จะตั้งคำถามคำถามหนึ่งกับ ชาวบ้านที่เขาเลี้ยงควายว่า ทุกวันนี้ควายมันไม่ได้ไถนาแล้วทำไมเขายังเลี้ยงกันอยู่ ไปตามหากันดูครับ ตอนนี้ผมมาที่บริเวณห้วยขอนสักเนี่ยฮะลำห้วย แล้วทางนู้นจะเป็นเขื่อน ผมพื้นที่ตรงนี้มันพื้นที่หลายตารางกิโลเมตร ผมพยายามวิ่งรถหารอบนึงแล้วยังไม่เจอพวกเขา ผมเดาว่าน่ายังเหลือพื้นที่โซนด้านฝั่งเขื่อนทางนู้นที่ผมยังไม่ได้ไปหาดู เดี๋ยวลองไปตามดูครับ ผมจะพาเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยลุยเลาะสันเขื่อนไปเรื่อยๆ ไปครับ บักละซุมผู้เฒ่าที่เพิ่นเลี้ยงควายอยู่นี่เพิ่นไปไสเบิด อยู่โซนในพุ่นเด้อ โตคือบ่ไปนำหมู่ เอาเขาเฟียงเอาเขาเฟียงนี่หมายความว่าเอามันมากินเฟียงแต่ แล้วอยู่พุ่นเพิ่นหลายบ่ เด้ โอเคเดี๋ยวเราไปตามดูครับไปตามดูฝูงใหญ่ตรงนี้น้องอยู่คนเดียว บักลามีควายจักตัว ตัวมาเลี้ยงกับผู้ใด พ่อใหญ่แต่ ยายยังก่อ พ่อน้อมอ๋อ เดี๋ยวหน้ามาเบิ่งเดี๋ยวหน้ามาคุยน้ำเด้อลงไปเบิ่งฝูงใหญ่เพิ่นก่อน โทษนะครับหน้าซุ่มเพิ่นนั่นเลี้ยงควายหลายๆเพิ่นอยู่ทางไหนครับ ไปทางพุ่นอีกบ่ ไกลบ่ อ้อมไปทางหน้า ครับผมขอบคุณครับ เจอแล้ว มองเห็นควายแล้วครับอยู่ในน้ำน่ะ ควายอยู่ตรงนั้น คนเลี้ยงก็ต้องอยู่แถวนี้แหละ เห็นแต่ควายคนเลี้ยงอยู่ไหน เราเจอแล้วนะครับ ฝูงควาย อยู่นี่ฝูงหนึ่งน่าจะประมาณสัก20ตัวเห็นจะได้ เข้าไปดูกัน ควายตัวนี้เขาสวยดีจัง เขาหันมามองเรา สวัสดีครับ เฮ้ยตกใจ แล้วก็มีลูกๆของมัน เยอะเลยครับ นู่นอยู่ในน้ำนู่นก็มีครับ <laughs> ตัวเล็ก เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูตัวเล็กๆนี้3ตัวเลย สมาคมเนอร์เซอรี่ ควายเด็ก ตัวนิดเดียว สวัสดีครับ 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 <laughs> เขาคงงง แกเป็นใครวะอย่างเงี้ยเหรอ นู่นอีก2ตัว น่ารักดีไหมฮะ ลูกควายตัวเล็กๆ ดูแม่เขาก็ไม่ค่อยห่วง แม่เขาน่าจะตัวนั้น ตกใจ เดี๋ยวเราไปเดินตามหา เจ้าของฝูงกันครับ นู่น พี่เขาอยู่ตรงเถียงนา คุณลุงกับคุณป้า สวัสดีครับ <laughs> แม่นควาย ลุงกับป้าปะนี่
แม่น
โอ้จักโตครับนี่เลี้ยงกันอยู่นี่
ของ
กล้วยของเจ้าเจ้าละ17ตัว
ป๊าดเศรษฐีตัวนี่ <laughs> มาพากันมาเลี้ยงสองคนกินข้าวง่ายไหมครับนี่
เขาสวย
กินข้าวสวยกัน
เอาข้าวสวยผมเอิ้นผิดข้าวเที่ยงเพิ่นเอิ้นข้าวสวยเราบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ยัง
ข้าวสวยกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
ห่อข้าวมากินน้ำบ่ครับ
ว่าไม่กินน้ำ
แม่นห่อเขากับน้ำสงไพ่
โอ้นี่ใส่เป้นี่มานี่เนาะ อ๋อเวลามาเลี้ยงควายก็ต้องมี ห่อข้าวมาด้วยแบบนี้นะครับ
จ้า
อ๋อกินข้าวแล้ว
จ้า
กินข้าวแล้ว
เป็นไงครับมาเลี้ยงควายเมื่อยบ่ฮ้อนบ่
เมื่อยฮ้อน
เมียจ้วเฒ่าแล้วเนาะ
<laughs> คือบ่ค่อยเห็นผู้หนุ่มผู้สาวมาเลี้ยง
เขาไป้หาเหตุการณ์เหตุงาน
โอ ยเขาหาเหตุเวียกเหตุงาน
เด็กน้อยเด้อบัดนี้เสาร์อาทิตย์เลิกเรียนไปไส
เล็กน้อยเขา บ่จักงัวจักควายเขาไปหา เรียนอย่างเดียว
โอ
ขี่มอ้ไซค์เรียนหมู่ นักเรียนนี่
ขี่มอไซค์
งาน
เล่นอินเทอร์เน็ต
เรียนอินเทอร์เน็ต
เรียนอินเทอร์เน็ตเรียนหนังสือใน้อินเทอร์เน็ต
โอ
เขาบ่เขาบ่
เขาสิจักงัวจักควายบ่ล่ะบัดนี้
บ่จักดอก
จำ เขาบ่จักเลย
<laughs>
บ่คือแต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่ให้มาลัดงัวลัดควายเด้
โอ้ อ๋อ
ผู้มือนี่ เขาขี่มอไซค์สิ่งอย่างเดียว
เต้
งาน
ผมเป็นช่างภาพอยู่อำเภอเฮานี่แหละครับ ผมมาหาถ่ายรูปบัดนี้ผมก็รอมาผมมาพ้อฝูงควายผมก็เลยว่าสิมาถ่ายรูปมันผู้เฒ่าเลี้ยงควายให้ผมสิถ่ายรูปแล้วเอารูปมาแจกเด้อ
ครับ
ผู้ละบานผู้ละบาน เลี้ยงกันอยู่หลายคอกบ่ครับ นอกจากของลุงกับป้าอยู่นี่เหรอมีหม้องอื่นอีกบ่
บ่มี
อยู่
โอ้ทั้งพุ่นมีบ่
เจ้านี่มีอยู่สองคอก
สองขอกอยู่ของเขาเอาไว้กองเฟียง
แต่ทั้ง อันบ้านนั่นเขาเจ้าก็เอาไว้พูนไว้เพียง
อ๋อมันมีหลายบ้านบ่เลี้ยงอยู่นี่
งานมีมันมีสองบ้านบ้าน
แม่น
เบิดซุบ้านนี่พอร้อยบ่อยู่รอนี่
น้อง หวยพ่อบ่ใหญ่
โอ้ยคันสิไล่กันหมดก็สิบ่แปะๆพุ่นละไป
แปรร้อยอยู่ดอกติ
เออ แต่ว่ามันมีสองขอกนี่ล่ะหลายกว่าหมู่
ผมถามอีหลีงัวควายบ้านเฮาเอ้ยควายบ้านเฮานี่มันได้ใช้ไถนาบ่
บ่
บ่
ไว้ใจ
เอ้าเราพากันเลี้ยงเฮ็ดหยังหั่น
ยังไว้ถ้าขาย
เลี้ยง ไว้ จะ ย่างจำเป็นไปจะแล้ว
จำเป็นมากก็ขายตัว
อ๋อขายมีผู้ซื้ออยู่บ่เถาะ
มี
นี่
เขาซื้อไปเฮ็ดหยังเคยถามเขาบ่
เขาเสียซองคือเขาละ
อันคันเขาคันมีควายเถิกน้อยจั่งซี้เขาซื้อไปไถนาเขาไปแอบไถนา
เขาหากำไร
เออแสดงว่าทางอื่นเพิ่นยังไถนากันอยู่
แม่นไถอ้อยเนี่ยไถร่องอ้อย
งานเขาเจ้าจะไปใส่ของอ้อย
อ๋อไถร่องอ้อย
ร่องมัน แม่น
ผู้เขาเจ้ามีผู้ฝึกผู้ขนใส่ใส่เขาเจ้าก็เอาไปใส่ของอ้อยนี่ละ
เอาไอ้ไถของอ้อยนี่เพิ่นคือบ่เอารถแทรกเตอร์บ่ครับ
ว่าเอากล้วย
มันเขาบ่ได้ตัว
เอาติ
เขาบ่ได้
เขาบ่ได้
อ๋อต้องเอาควายเข้า
หาวัด ต่อกล้วยเขาได้ดีกว่าแล้วก็คล่องกว่า
มันเข้าได้ดีกว่าติ ถ้ารถไถนี่มันสิเหยียบอ้อยมันเถาะ
รถไถนี่มันอยากไปเหยียบอ้อย
ควายนี่มันย่างนำร่องได้พอดีเนาะ
กล้วยนี่มันไปน้ำหล่องเลยเด้
แม่น
อืม
ร่องมันจั่งซี้เขาไถได้หมดเลย
อืม อ๋อรู้แล้วแสดงว่าควายยังถูกใช้อยู่
แม่น
งาน
ใช้ไถร่องอ้อยใช้ไถร่องอ้อยเนาะ
จ้า
ใส่ร่องอ้อยใส่
อืม
ร่องมัน
แล้วเพิ่นซื้อไปขานำบ่เพิ่นซื้อไปอั่นขาคืองัวบ้านเราบ่
ซื้อเจ้าก็เจ้าซื้อไปส่งใส่แล้ว
เนาะแต่คนอีสานเรานี่บ่กินควายเดะเนาะ
แม่นเขา
บ่มี
เออคนอีสานเรานี่กินงัว
บ่มี อืม
กินทั้งว่า
อืม
เจ้ากล้วยก็เจ้า เอาไปส่งใส่แล้ว
แต่ก็เป็นถ้าแม่นผู้กินเนื้อควายนี่ก็สิเป็นทางอื่นเนาะ
แม่น
เพราะบ้านเราบ่กิน
เขาเจ้าสิไปส่งออกนอกคือไปใส่แล้ว
ติแล้วอัน ที่ขายๆกันมานี่นายฮ้อยมาให้นี่เพิ่นให้ตัวละหลายปานใดควายตัวใหญ่ๆนี่
ตัวละ30กันตัวพวกมีข้อแน่นี่
30นี่30,000แม่นบ่ครับ
แม่น
30,000
30,000 30,000
30,000
อืมฮ้วย ของยายจักตัวเกาะ
ของยาย18ตัวว่ะ
ของตาเด้
17
17โอ้ยสองคอกนี่มันก็แปรล้านตัวคั่นน่ะ
เปียกตัว
โว้ไปไกลหมดแล้วเนาะโอ้ยเลี้ยงโลดกันซั่นน่ะเลี้ยงไปโลด
ว่าพากันค่อยดันไปนี่ล่ะ
ค่อยดันไปนี่ล่ะ
ถ้ามีเงินฝากธนาคารผู้ละ
เออ
6-7แสนพู้นตัวนี่
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเด้ตากับยายเลี้ยงแต่ควาย
เอ อ ออกลูกสู่เดือสู่ปี
ออกคู่ปี
แม่น
ออกคู่ปีโอ้โฮดอกเบี้ยดีกว่าธนาคารพู้นตัวนี่แหมตัวเนาะมันตั้งท้องโดนบ่ได้ควายนี่
งาน
โอ้เป็น
โดนอยู่เป็นปีเลย
แปปีพุ่นละไป
เปีปีไป
ส่ำคนบ่
9 เดือน10 เดือน10 เดือนพุ่นละ
10 เดือนส่ำคนบ่เนาะ
สองคน
พูนส่ำคนพุ่นละ
ก็ตกแม่ละตัวนี่มันมีหลายแม่เด้อบัดนี้
มีหลายเมีย
แม่น
โอ้ยมันออกไวอยู่คันซั้นน่ะดอก
เออ
ดีกว่าดอกเบี้ยธนาคารพุ่นล่ะ
ปีนี้ คันแม่นบ่มาเปลี่ยนโลก เนี่ยโรคปากเปี้ยเขา เปียเนี่ย
เอามันมีโรคมาติพี่บัง
โอ้ยลูกมันเหมือนเงินหน่อยหรือยายอ่ะ
มีมาเนี่ย บาดนี้
ติ
เหมือนเงิน
ไปฉีดยามันรู้
แป 5,000 6,000ผุนตัว
ลูกเด้ว่าท่านมัน สิได้หลายโตกว่านี้
อ๋อถ้ามันเป็นโรคนี่มันรู้ลูก
รู้ลูกเพราะว่าไปฉีดยาเด้
มันแทงมันแทงครับมันแทงรู้ลูกรู้ลูกนี่แปลว่าแทง
งานมันแทง
<laughs> เห็นว่าผมแปลถือกันเนาะแทงเนาะ
มันแทง
ถ้าเป็นโรคนี่คือสิแทงเลย
แจ้ง
พอเฮาฉีดยานี่เด้
ฉีดยาเด้กันไว้
ยากันเด้
เอ้ายาคือแพงแต่เฮาได้จ่ายเองติ
จ่ายเองเลย
ใจ
ปศุสัตว์เพิ่นบ่ซอยติ
กรมปศุสัตว์เพิ่นออกมาเพิ่นฉีดแล้วก็จ่ายแล้ว
บาท5,000เลยติ
โอ้ยพูดแล้ว
ไว้เบิดเป็นหมื่นกว่าผลยาเนี่ย
เอาคว้างหนึงเหมือนหมื่นกว่า
เอ้ย
เบิดหมื่นกว่า
บาท
มาเนี่ยเฮามาหาซื้อ
เดี๋ยวผมถามไหมหมายความว่าเหมือนหมื่นกว่านี่คือป้องกันหรือว่ามันเป็นแล้วรักษา
เป็นแล้วรักษา
มันเริ่มเปลี่ยนสองตัว
อ๋อ
มานี่ไปฉีดป้องกันไว้เบิดคอกเลย
อืม
ฉีดฮอดตัวน้อยตัวใหญ่
อ๋อมันเป็นแล้วเราก็เลยฉีดเป็นวัคซีนนำแล้วก็รักษาเราโตมันเป็นอันตายบ่
ไว้รอด
รอดอยู่
อยู่
โอ้ยรอดอยู่คุ้มอยู่คันซั่นคุ้มอยู่หมื่นกว่าบาท
หามือก็บ่กินหญ้ากินน้ำ
อ๋อ
บาด
บ่ได้
ซึมเลย
นี้ก็จน
บ่ได้เอาออกมาเด้
อา
โทรไปถามกรมปศุสัตว์ว่ามันสิบ่ตายเลย
อ๋อเพิ่นก็มาซอยอยู่
ครับ บาดนี้ก็
ซอยแบงซอยเงินเนาะ
หือ
เขาก็บอกว่า
เขาก็เอาเงินคือเก่า
<laughs> เอานะยามันมีค่าเนาะเหือ
บ
เพิ่นก็สิลดให้อยู่หั่นล่ะ
่ตายดอก มันบ่ตายดอกตาเขาว่า
เออ ยาอาจสิแพงกว่านั้นก็ได้เพิ่นก็สิลดให้อยู่หั่นล่ะเพิ่นก็ซอยอยู่คันซั่นน่ะว่าจั่งซั้นน่ะ
ถ้ามันเศร้าเจ็บแล้ว <coughs> มันจะกินเองว่าซั่นว่า
อ๋อถ้ามันเซามันสิกินยาเอง
ครับ มันกันเศร้าเจ็บปากมันกินเองว่าซั่นว่า
อืม
บาดก็เลยเสียเพิ่นตัว บาดเพิ่นว่าไปหายามาป้ายปากมันนำว่าซั่นก็ไปหาว่า
อืม
ไปซื้อยาเบิด โง่เบิดหน่อยเด้อผู้ละ7,000ตัวจะ
ปะโธ่
ค่ายา มาใส่กิน
โอ้แล้วแต่มันก็เซา
เออใครได้อยู่
เดี๋ยวว่าก็
โอ้ไข้ขึ้นแล้วล่ะคันซั้นก็บ่ต้องเป็นห่วงแล้วล่ะคันซั้นเนาะ
เออ
หายห่วงแล้ว
อืมอันนี้ผมเป็นช่างภาพ
ว่า
ผมก็เลยมาเลาะถ่ายรูปอยู่เลาะนี่ดูอยู่ ผมก็เลยว่าสิมาหาถ่ายรูปผู้เพิ่นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะ ไว้เอาไปเสนอทาง YouTube ทางอินเทอร์เน็ตแหละให้คนได้เห็นเนาะว่าอีสานบ้านเราเนี่ยก็ยังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอนุรักษ์กันไว้อยู่แต่ก็ยังเป็นค่าอยู่เนาะ
ก็ อนุรักษ์ไว้ตา
ให้ผู้หนุ่ม
เด็กน้อย
ผู้สาวเด็กน้อยได้เห็นเนาะ
เด็กน้อย
แม่น
รุ่นใหม่น่ะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้บ่เห็นเด้
เห็น
บ่เห็น
เด็กน้อยบ้านทามบ่ฮู้ดอกควายเป็นโตจั่งใด
เออ
อันนี้บางคนเขาก็มาเห็นเขาย่านจังเลยเด้บัดนี้เขาบ่จักเด้ว่า
เออ มันขี่ได้บ่ซุมื้อนี้ควายมันขี่ได้บ่
กล้วยบ่ได้หัดจี
อ๋อบ่ได้หัดเลยฝูงนี้บ่ได้หัดเลย
ตั้งแต่ บ่ได้หัดจีจัก
ขี่บ่ได้สมัยผมเป็นเด็กน้อยขี่ได้เด้ควายอะ
โอ้ยจักเกี่ยวมันขี่ได้
แต่กี้ขี่ได้
เออผมขี่
แล้ว
อยู่
ควายไปทง
ตั้งแต่เอากล้วยไถนาขี่เป็นหมด
<laughs> อืมโอ
ว่าแต่ว่าใหญ่มากพ่อ
้
อันเลาะที่สวนเขานี่ขี่ให้เป็นหมดเลย
เด้ โอ้
ผู้มือเนี่ยบ่ได้ขี่แล้ว
อืม
พอมันบ่ได้มาไถให้ไถนา
ผมอยู่บ้านทามแต่กี้ผมก็เลี้ยงควายเป็นเด็กน้อยผมก็เลี้ยงควายซุมื้อนี้บ้านทามบ่มีครับมีแต่รถแทรกเตอร์ไปแล้วเป็นรถไถไปแล้วบ่มีแล้ว
หมู่เขาเจ้าซื้อรถแทรกเตอร์แล้วนั่นเขาเจ้าโลออกเบิดแล้ว
อืม
ตอนนี้มัน
แล้วอยู่เรือนเรามีแทรกเตอร์บ่นี่
มีหมู่ไถนารถเนี่ยอี
มีคือกัน แต่ว่าก็เลี้ยงไว้เลี้ยงควายไว้คือเก่า
แจก เลี้ยงควายไว้คือเก่า
มันทำมันบ่มุ่งเลี้ยงครับเขาเฮ็ดนาปังบ่มีหม้องเลี้ยงคนขายถิ่มเบิด
แม่น
เดี๋ยวนี้
บัดนี้ก็มีเคียนพอได้เลี้ยงนี่ล่ะ
ก็หาเลี้ยงน้ำสั้นเฮียนนี่แหละ
เดี๋ยวมันสิกลายเป็นรูปหายาก เขาว่าต่อไปอั่นควายนี่สิได้เบิ่งนำรูปปั้น ผมก็เลยว่าสิมาถ่ายรูปไว้หลายๆ
ว่าแม่นอีหลีล่ะ
แม่น
<coughs> มันเนี่ยเป็นจังซี่เด้
<laughs> อ่า
สถานที่หม้องที่เฮาสิเลี้ยงเนี่ย มันสิจ้อเข้าจ้อเข้าว่า
อือฮึ
บาดนี้มันสิบ่มีไอ้หม้องเลี้ยงเด้
อืม
ก็เลยสิพากันขายออกหนีหมดบ่ล่ะ
อือฮึแม่นแม่นแม่น
ต่อไปนี่เด็กน้อยสิบ่จักฮอดงัวฮอดควายเด้
อืม
อันนี้แม่นอีหยังบ่
แม่น
เขาสิถามเด้
เดี๋ยวผมสิเอากล้องตั้ง ลุงกับป้าให้เนาะไปจูงควายผมสิถ่ายรูปให้แล้วผมสิอัดรูปใส่กรอบมาให้
คู่มือเด้
แล้วผมก็สิเอารูปไปเผยแพร่มาหาคนรุ่นหลังมันสิบ่เห็นนอนงอควาย <laughs>
คู่มือนี่บางคนเขาก็ มาเอาอันนั่นน่ะโทรศัพท์ถ่ายเอาตัวอีหยังบ่ว่าเด้
เด้อ
อ่า
ผมเอาควายอันดอนไปโพสต์แหม
บ่เจ้าบ่จักเด้
อันไทยกรุงเทพเพิ่นบ่จักควายดอนเพิ่นจังว่าควายอะไรน่ะทำไมมันตัวสีชมพูวะ <laughs> ควายสีชมพูมันมีด้วยเหรอวะ <laughs> บ่จักว่าควายดอนเดี๋ยวผมตั้งกล้องคราวนึงเนาะเดี๋ยวผมสิถ่ายรูปให้แล้วผมมื้ออื่นผมสิไปอัดกรอบมาแจกผู้ละอันละอันละอันเด้อ ครับผมเดี๋ยวผมตั้งกล้องคราวนึง ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ คุณลุงคุณป้าไว้เริ่มต้นจากคอกของคุณลุงก่อนนะครับคุณลุงเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้ว่าตัวหนึ่งก็ประมาณ 3-4 หมื่นบาท นี่สองคอกนี่ก็ประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านประมาณนั้นเนาะ เป็นเงินฝากที่สุดยอดมากเลยครับแล้วก็เวลามันตกลูกเนี่ยแม่หนึ่งก็ ลูกละปีละตัวทีนี้คอกมีหลายแม่ คุณลุงบอกว่าเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็ได้เพิ่มอีก3ตัวก็ปีละเกือบแสนนะครับดอกเบี้ยเพิ่มเหมือนธนาคารนี่แหละครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงขนานแท้ของชุมชนบ้านนอกเราหลายคนมองข้ามครับวัยรุ่นยุคใหม่คนยุคใหม่เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ละ เรียนจบก็ลงเทพกันอย่างเดียว อย่าว่าแต่คนเรียนจบเลยครับเด็กๆนักเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ คุณลุงเล่าให้ฟังว่าเสาร์อาทิตย์หลานๆเขาไม่ได้ออกมาเลี้ยงควายช่วย คนเฒ่าคนแก่ก็เลี้ยงกันเองมันสังคมมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็ต้อง ว่ากันไปตามกาลเวลาแต่สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมก็ชอบมาเลี้ยงควายอย่างเงี้ยครับผมมีอยู่7ตัวสมัยผมเป็นเด็กมาถ่ายรูปกันครับ มาครับจูงเขามาอีกครับ ให้ควายมันลำมาทางไหนอีกนิดนึง ดึงมันอีกมันนี่ มันตื่นเขาปะพอครับพอ ตอนนี้ลุงอยู่ข้างหลังเด้อนั่นแหละครับยืนเท่ๆคือครับบอยหันมาผมหนึ่งสอง เดี๋ยวนะนี่หนึ่งสอง ยืนตรงๆครับยืนตรงๆตายืนตรงๆคุณลุงยืนตรงๆหนึ่งสองเอียงคางให้ผมเอียงคางมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอเค มองกล้องครับ หนึ่งสองมองไปทิศทางเดียวกับควายหนึ่งสอง กว้างขึ้นอีกนิดนึงผมแคบเข้าไปอีกนิดนึง เลี้ยวมองกล้องครับ 1 2อ่ะได้แล้ว ได้แล้วครับรูปสวยๆเดี๋ยวไปอัดกันครับเดี๋ยวถ่ายคุณป้าต่อ ครับทีนี้เป็นคิวของคุณป้านะครับ ของป้ามีตัวเกาะ
18
18อันนี้แม่รักของคอกเลยเตะ
แม่น
เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปให้คุณป้ากันนะครับ เปิดหมวกจังหน่อยนะครับ
เอาออกวะ
เอาเอาใส่ไปก็ได้ครับแต่ว่าเปิดหน้าขึ้นนั่นแหละครับ เอา1 2เดี๋ยว1 2วันนี้เลี้ยวมองไปทางฝุ่นกันนะครับ ไว้หาผมอีกนิดนึงหันผมอีกนิดนึง1 2มองสูงขึ้นอีกนิดนึง1 2 1 2หันมองกล้องครับอันนี้เดี๋ยวมองกล้อง1 2เดี๋ยวผมถ่ายจังหวะควายมันเงยหน้าขึ้นเด้อ1 2เบิ้งกล้องครับเบิ้งกล้อง1 2นี่ ได้รูปสวยๆแล้วครับ นี่ครับ ได้รูปสวยๆแล้วพรุ่งนี้ผมจะอัดมาให้คุณลุงคุณป้ากันมาตามหาอีกรอบแล้วก็เอารูปอัดกรอบมาให้คุณลุงคุณป้าจะได้เก็บไว้ผมก็จะเอารูปไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มือยังอยู่ยังเลี้ยงอยู่นี่อยู่มั้ยครับ
ครับ
บ่ไปใส่เนาะ
บ่ได้ไปไส
อยู่ทั้งลุงทั้งป่าเลยเนาะ
อยู่นี่หมดทั้งสอง
ทั้งสองคอกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมสิมาขี่มอเตอร์ไซค์นำหาแล้วผมจะเอารูปมาให้เนาะ
ครับ
น่าจะเป็นบอบายกับเป็นช่วงแรกนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปกินยาที่ลาไป ผมได้คำตอบแล้วนะครับเพื่อนๆว่าทำไมชาวบ้านนาโคกเนี่ยยังเลี้ยงควายกันอยู่เพราะว่า บริเวณบ้านโคกเนี่ยเขายัง ทำไร่อ้อยไร่มันซึ่ง ต่อให้ครอบครัวนั้นจะมีแทรกเตอร์แล้วแต่แทรกเตอร์เนี่ยมันเข้าไปไถร่องอ้อยไม่ได้ยังต้องใช้ควายอยู่แสดงว่าควายยังมีงานให้ทำอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่คุณลุงเล่าให้ฟังก็คือก็จะมีนายฮ้อยมารับซื้อเข้าโรงเชือด แต่ปกติแล้วคนอีสานไม่กินเนื้อควายนะครับน้อยมากน้อยๆมากๆเลยจะกินเนื้อวัวกันเป็นส่วนใหญ่เนื้อควายก็น่าจะส่งไปต่างประเทศนะครับก็ยังมีคนมารับอยู่เฉลี่ยตัวหนึ่งก็ 30,000 40,000 บาท คอกหนึ่งก็ของคุณตาคุณยายรวมกันนี่น่าก็จะประมาณล้านกว่าบาทนี่แหละครับวิถีพอเพียงของคนชนบทที่ยังพอมีให้เห็นกันอยู่ควายคงต้องอยู่กับคู่สังคมไทยไปอีกสักพักหนึ่งแหละครับ จนนู่นละมั้งมีรถแทรกเตอร์ที่สามารถบุกล่องอ้อยได้ควายก็น่าจะหมดความสำคัญลงแล้วก็จะหายไปเรื่อยๆก็ค่อยว่ากันอีกทีครับถึงตอนนั้นผมก็มีหน้าที่มาบันทึกภาพเก็บภาพเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังๆได้เห็นเดี๋ยวไม่งั้นพอตกถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราอ่ะ จะดูควายทั้งทีอาจจะต้องไปดูในสวนสัตว์เนี่ยอันนี้มันก็แย่แล้วครับถึงตอนนั้น เป็นไงครับสนุกไหมครับ EP นี้เดี๋ยว EP หน้ามาลุ้นกันต่อว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน สวัสดีครับ